ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่กำลัง ต่อประปา น้ำทุเรียนอยู่ครับดูครับ นี่ครับ กำลังต่อ ประปาเพื่อที่จะรดน้ำทุเรียนอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จ นี่ครับ ดู นี่ครับ ร่องแต่ละร่องครับ อีกร่องหนึ่งก็มันก็ยังก็ไม่ยังไม่เสร็จดีนะยังไม่ได้ต่อ กำลังเริ่ม อุปกรณ์กำลัง กำลังไม่เรียบร้อยอยู่ครับนี่ครับ แล้วก็ด้านนู้นก็ประมาณร้อยกว่าต้นก็ เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็สายเมน น้ำที่จะ ดึงน้ำมาจากสระน้ำ นี่ครับแล้วก็มาเข้าเส้นเล็ก เพื่อจะรดทุเรียนต่อไป ครับ ครับเดี๋ยวเสร็จยังไงก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นอย่างไร